พอร์ช ศรัณย์เจอเพื่อนซื้อของแล้วเบี้ยวไม่จ่าย ลั่น หรือรถคว่ำตายไปแล้ว สวัสดีครับมาพบกับช่องยอดศรี Channel นะครับสำหรับคลิปนี้จะพาไปติดตามความเคลื่อนไหวของพอร์ช ศรัณย์นะครับ พอร์ช ศรัณย์ยอมเสียเพื่อน ประกาศตามหาตัวผ่าน IG หลังซื้อของในเกมไปแล้วเบี้ยวหายไม่จ่ายเงิน ลั่นไม่อยากแจ้งความ หรือที่เงียบหาย เพราะรถคว่ำตายไปแล้ว ทำเอานักแสดงหนุ่มพอร์ช ศรัณย์ถึงกับหัวร้อน หลังมีเพื่อนมาขอซื้อไอเทมในเกม โดยขอของไปใช้ก่อน แต่กลับเบี้ยวไม่จ่ายเงินตามที่ตกลงกันไว้ แล้วหายไปเลย กระทั่งหนุ่มพอร์ชต้องมาโพสต์ประกาศ หาเพื่อนคู่กรณีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความระบุว่า ใครพบเห็นหรือติดต่อได้ช่วยบอกหน่อยครับ มันเป็นเพื่อนผมเอง มันขอซื้อหมวกเสือ ของในเกมแร็กนาร็อกให้ของไปก่อน แต่ดันหายตัวไปเลย ชื่อคุณโจ้ครับ ตังแค่ 20,000 กว่าบาท ไม่ได้อะไร แต่งงว่า มึงเพื่อนกู มึงทำแบบนี้ได้ไง ติดต่อมาหน่อยนะ คือไม่อยากจะแจ้งความนะ หรือมึงรถคว่ำตายไปแล้ว งานนี้ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นที่หลากหลาย บางคนรู้สึกขำๆที่หนุ่มพอร์ชประกาศตามหาเพื่อนแบบนี้ ขณะที่บางคนไม่ขำด้วย และเสียความรู้สึกแทนหนุ่มพอร์ช เพราะคู่กรณีนั้นเป็นเพื่อนกันแท้ๆไม่น่าทำกันแบบนี้เลย ครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับของหนุ่มพอร์ช ศรัณย์นะครับที่ออกมาโพสต์ในอินสตาแกรมตามหาเพื่อนนะครับ เนื่องจากซื้อของในเกมไปแล้ว ไม่ยอมจ่ายตังค์นะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องยอดศรี Channel ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ